ครับ เจอกันอีกเทื่อครับ กับถ้ำโสดาจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มีน้ำตกด้วย เวลาขณะนี้ก็ ห้อมสี่สิบแปดนาฬิกาแล้วครับ พาพี่พาน้องมาเบิง นี่แหละครับคลิปที่สาม นำเบิงย้อนหลังไปเด้อครับ มันยาวมันหลาย นี่เป็นผนังถ้ำ ผมเรียกมานำถ้ำเลยครับ หิน หินดานแต่สมัยใดบุนี่ ก็น่ามาประพฤติปฏิบัตินะครับผู้ มักนั่งสมาธิมันเป็น สถานที่ที่เงียบสงบเป็นธรรมชาติมาก งามบ่พี่น้อง ผู้ใดย่างมาหาเตียมาเที่ยวมา ชมน้ำมูนี่ก็ระวังเด้อครับ ผายหลายลงไปนี่ก็ สวยจริงๆครับ มีคนมานิดๆหน่อยๆ ไม่มากครับเพราะเวลามันค่ำ อาจจะมีเวลาผมก็สิพาพี่น้องไปอีก บ่ว่าแม่นธรรมดาครับถ้ำบักใหญ่เด้พี่น้อง ปองมันขึ้นหน่อยๆหนึ่งผมลงมาในโกน สวยงามอีหลีครับ ผู้ที่มักความเงียบสงบมานั่งสมาธิอยู่นี่ยามคืนนี่ก็สิ ได้รับความสงบดีอยู่ครับ บุญคือความสงบเย็น ไม่ใช่เย็นธรรมดาครับในหนังถ้ำมี น้ำตกอยู่ปากถ้ำด้วย สวยงามจริงๆครับ สวยงามอีหลี ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องแน่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอหยุดเพียงเท่านี้นะครับเด้อ ฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ